Can you imagine when the streets run? Turn our golden faces into the sun. Pushing our leaders, we get in tune. The music's played by the, the madman. I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever and ever.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้จะพามาชมงานขุดสระน้ำโมเดลนะครับ ขนาด สาม งานความลึก ห้า เมตรนะครับ หน้างานแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ หนองบัว อำเภอหนองบัวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ รูปทรงอิสระนะครับ freeform นะครับ ตามแบบของที่เจ้าของที่ได้ออกมาให้นะครับ เราก็จัดตามแบบไหนนะครับ ความลึกนะครับ จาก พื้นนานะครับ จากพื้นนาที่ผมเดินอยู่นี่นะครับ ลงไปถึงชั้นชั้นแรกนะครับ อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ จากชั้นหนึ่งเมตร ลงมาหาชั้นที่สองนะครับ สองเมตร แล้วก็ เว้นแต่พักอีกสองเมตรนะครับ ลงไปอีกสองเมตรนะครับ เป็นห้าเมตรนะครับ แล้วก็เจาะหลุม สะดือบ่อไว้ให้อีกหลุมหนึ่งนะครับ เจ้าของที่ย้ำมาเลยนะครับว่า ไม่เอาคันสระไม่เอาคันบ่อ ให้เอาดินขึ้นถมเป็นตัวโคกกับถนนให้หมด ก็ทำตามสั่งนะครับ ตามแบบ แปลงนี้เรา เหมางานนะครับ เหมางานเหมาเหมาโดยส่งขนาดสระนะครับ ส่วนดินเราเอาขึ้นถมให้ตามแบบของเจ้าของที่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ความยาวจากถนนจากปากทางที่โดนบินตอนแรกครับ จากปากทางที่เข้ามานะครับ ความยาวอยู่ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ จะกว้างอยู่ประมาณสี่เมตรกับหกเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่เมตรยี่สิบเซนนะครับ อันนี้จะเป็น พื้นที่ใช้สอยนะครับสำหรับปลูกบ้านนะครับ กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ จะพามาชมตัวไหล่ถนนนะครับ ที่เห็นเป็นลูกดินแบบนี้ที่ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ เพราะว่าเจ้าของแกยังไม่ให้แต่งนะครับ เพราะถ้าแต่งแล้วจะเกินงบที่แกตั้งไว้นะครับ จะเกินงบที่แกตั้งไว้แกว่าเอาไว้ก่อนนะครับ สองข้างเลยนะครับถนน แต่ตรงโคกที่แรกแกก็บอกไม่ต้องแต่งแต่เดี๋ยวผมแต่งไปให้ดีกว่า มันจะได้ มองดูดีหน่อย เพราะว่าเวลามันยังเหลือยังพอได้อยู่นะครับ อันนี้ดินที่กองกองไว้นะครับ กองไว้ประมาณยี่สิบคิวนะครับ จะเอามาใช้ผสมทำบ้านดินนะครับ เห็นแกว่างั้น ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ เงียบสงบนะครับ แปลงนี้เราจัดตามงบที่เจ้าของที่แกมีเลยนะครับ แล้วก็ ส่งงานโดยที่ว่าเจ้าของที่อยู่อีกที่หนึ่งครับ คืออยู่กรุงเทพนะครับ ที่แรกแกตอนที่เราลง ลงมาขุดช่วงแรกๆแกก็ลางานมานะครับ แล้วก็ มาอยู่ได้สักสองสามวันแกก็กลับไปทำงานต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถนนเส้นที่ผมเดินอยู่จะกว้างหกเมตรนะครับ ตามแบบนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ เป็นสระน้ำโมเดล ทรง freeform ขนาดสามงาน ความลึกห้าเมตร เราแถมเจาะสะดือบ่อให้ ดินที่เหลือ จากการถมถนนนำมาถมเป็นโคกนะครับ ถ้าเป็นตีเป็นงานก็ สองงานกว่าๆตัวโคกนะครับที่ได้ แปลงต่อไปนะครับ รถแมคโครกำลังจะย้ายไปต่อ บ้านดงขลุยนะครับ ดงขลุยอ่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่า เพชรบูรณ์นะครับ เป็นงานซอยร่องสวนขนาดสองไร่นะครับ พอดีเรามาอยู่แถวนี้แล้วลูกค้าอยากได้ขุดเลยก็ ก็พอจะ ขยับคิวไปได้อยู่นะครับ เพราะว่าต้องเก็บไปเลย พอเสร็จจากดงขุยเราจะเข้ากันที่ หันคาชัยนาทต่อนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับทีมงานเรานะครับ พี่ๆพี่ๆท่านใดสนใจแปลงนี้นะครับ อยากรู้อยากทราบงบแปลงนี้นะครับ โทรมาถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ หรือ จะคอมเมนต์ถามไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ